JK สวัสดีค่ะ รถเก๋งมือสองนะคะ รถ Toyota Vios ค่ะ ปี 05 นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ตัว E ค่ะ รถสวยทรงดีทนทานและประหยัดเครื่องยนต์นิ่งๆ นิ่มๆ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าค่ะ พร้อมมีดิส4ล้อนะคะ เป็นดิสเบรค4ล้อ แม็กใหม่ค่ะ ยางดี ช่วงล่างดี วิ่งทางไกลได้นะคะ ภาษีพรบปี 69 ค่ะ เล่มเอกสารมีครบ รถสวยสะอาดค่ะทุกท่านสภาพตามรูปเลยนะคะ พิกัดดูรถได้ที่กบินทร์บุรีค่ะ 79,000 บาทนะคะ ราคาเงินสดสนใจต้องการคุยรายละเอียดกับผู้ขายหรือต้องการที่จะเจรจาต่อรองนะคะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงกันได้ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ต้องเน้นโทรคุยกันโดยตรงค่ะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของตัวท่านนะคะ สวัสดีค่ะ